เนี่ย นี่แน่ ไปไหน นี่แน่ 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 โว้ นี่ไง นี่ไง ยิงเลย ยิง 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 โอเค ก็สวัสดีครับผม GumballTH นะครับ วันนี้เราก็ในเกม Kick the Buddy นะครับผม อ่า ดึงริบบิ้นมาครับ อ่า มีอุปกรณ์นะ มันมีอาวุธนะครับ อ่า ต้องใช้ปืนนี่ไง นี่ นี่ไง นี่ไง นี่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  ยิงยิงไปเลย ยิงไปเลย อ่า ตายแล้ว โอ้โห แต่อีกรอบหนึ่งสักครู่นะครับ ที่ เอ่อ ไอใช้ถังขยะนะครับ อ่า ผมได้มือถือใหม่มาแล้วครับที่เมื่อวานนี้ โอเค นี่ นี่ไง นี่ไง ใช่ ใช้นิ้วนะครับ เออ นี่ไง นี่นี่นี่ เฮ้อ นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ นี่ ว้าวโห ตายหมดเลยซะ ได้เอาแต่นี่ไง สามร้อย โห แล้วนี่มีอีกหรือเปล่า ใช้นี้ ลูกตุ่มนี่ไง นี่ไง นี่จะไปไหน นี่ไง นี่ไง เออ นี่ไง เออ ไป นี่ไง นี่แน่แน่ นี่แน่ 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 โอ้โห ฮะ เรียบร้อยนี่ นี่ไง นี่ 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 ไปไปเลย ให้ให้มันแหลกๆเลยซะ นี่ นี่ไง เอาไป เอาไปกิน เอาไปกิน นี่ไง นี่นี่นี่ เอาไป จะไปไหนแล้ววะ นี่ไง เสร็จ โอเค เรียบร้อยแล้ว โว้ นี่ไง ยังมีอีกหรือเปล่านะ งั้นเอาระเบิดนะนะ เว้ย นี่ นี่นี่อยู่นี่ นี่เอาวางระเบิดให้หมดเลยนี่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  ฮ่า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  นี่วางระเบิดเลย ระเบิดเยอะเลย เยอะเยอะโอเค ห้ามันไปเลย นี่วางใส่เลยวางใส่วางใส่นี่ครับอ่าวางใส่ นี่วางอีกวางอีกเลยวางอีกเลย วางอีกให้มันแรงๆ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ นี่ไง โว้ นี่ นี่ นี่แหละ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  โว้ นี่แหละ นี่ไปไหนละ นี่เนี่ย เอานี่ไงนี่ไง โว้มันมีอีกหรือเปล่านะครับเออ ใช่เออไม่ใช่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 อันนี้ งั้นอาหารละกัน พายแอปเปิ้ล อ่า ไม่ใช่เอา ไม่ใช่ งั้นเอานี้ โว้ นี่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 แน่ วางเลยวางเลยให้มันเละเละเลยนะครับอ่าตี นี่ เยอะเลย โว้ย ไม่ได้วะ เออเอาอันนี้ละกัน เยอะเลยนี่ไงนี่ อ่ะ นี่ไง ระเบิดควันฟุ้งเต็มละอองเลยวะ เฮ้อนี่ ตีให้มันเละเลยตีให้มันเละตีให้มันเละจำจำ นี่ไง นี่ให้วางเลยวางเลย นี่ไง นี่แน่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  โว้โห
Hey, wipe off the screen, would you?
เออ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เอาเออ ปืนนะครับอ่า นี่ นี่ไปไหน อ่ะ นี่ไงยิงเลยยิงเลยยิงเลย อ่ะ นี่ นี่ เอาไปเลย อืม นี่แน่ โว้ นี่แน่ นี่แน่ ไปไหน นี่แน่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  โว้ นี่ไงนี่ไงยิงเลยยิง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  ไปไหน โว้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ไปไหน นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ นี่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  โว้ ฮ่าสลบไปเลยนะ นี่ เอาแต่ใช้ ทำยังไงวะ นี่ไง นี่ไปไหนวะ โอ้ นี่แน่ นี่นี่ นี่ไง นี่ไงแล้วก็นี่ นี่ไง นี่ไปเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปให้ไปกินเลยเอาไปให้กินเอาไปให้กินนี่แน่ โว้ นี่ไงนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่นี่แน่ นี่แหละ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 เนี่ย นี่นี่นี่แน่ ว้าวนี่นี่ เออใช่นี่ไปซะ นี่ไปกินให้มันเละเละเลย นี่แน่นี่แน่ นี่ไง ชก นี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาไปตีเลยตีตีตี อืม โว้ยช่วยไม่ได้อีกแล้ววะ งั้นเอาระเบิดละกัน นี่ นี่ไง เสร็จ จนได้โว้ อืม วางเลยวางเลย นี่ นี่ไง เออ โอเคนะครับทีนี้จบคลิปแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับวันนี้แล้วก็คลิปเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย